สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับเราอยู่ที่บริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะเป็นจุดที่เขากำลังก่อสร้าง รถไฟทางคู่นะครับ รถที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นรถรักโลกนะฮะสีเขียว นี่ เห็นรูปลายดอกไม้ต้นไม้ เป็นรถ อัดหินนะครับ จอดอยู่ช่วงของชุมทางหนองปลาดุก พวกเป็นรถอัดหินเกลี่ยหิน รางหินอยู่แถวนี้หมดเลยครับ ส่วนชุมทางหนองปลาดุกก็อยู่ทางโน้นนะครับ แถวนี้ก็เป็นรถจักรกลหนักนะครับ อยู่เยอะเลย แต่ว่าจอดนิ่งนะครับถ้าเขาขับเคลื่อนนี้น่าจะสวยงามกว่านี้ ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ